สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาข้าวอ่า ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับอายุจะสามสิบวันและยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันแล้วนะครับก็มีพี่ๆต้อมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะครับอ่าต้อมทำคลิปเรื่องการใส่ปุ๋ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไปย้อนดูได้ครับ อ่ามีพี่ๆถามมาว่าใส่ปุ๋ยข้าวสายพันธุ์นี้นะครับอย่างเช่นห้าสี่ห้าหนึ่งเนี่ย ข้าวไม่เกินหนึ่งร้อยวันเนี่ยเราใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใส่สูตรไหน อ่าใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยค่อนข้างที่จะอ่ามีเยอะนะครับถ้าพูดรวมๆเลยคือข้าวหนึ่งร้อยวันนะครับถ้าข้าวหนึ่งร้อยวันนะครับการใส่ปุ๋ยจะแบ่งเป็นสามรอบนะครับถ้าพี่ๆใส่สามรอบนะหรือใส่สองรอบก็ได้นะครับรอบแรกให้อ่าจังหวะในช่วงยี่สิบวันอ่าประมาณสิบห้า สิบห้าไม่เกินยี่สิบวันหนึ่งรอบนะครับรอบที่สองประมาณสามสิบห้าวันรอบที่สามคือข้าวตั้งท้องประมาณหกสิบวัน นะครับอันเนี้ยอันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆและว่าจะเอารอบไหนเป็นรอบหนึ่งรอบสองนะครับแต่ต้อมจะแนะนำนะครับข้าวในช่วงแรกนะครับถ้าใส่เหมือนต้อมนะในช่วงสิบห้าถึงไม่เกินยี่สิบวันอ่ะต้อมจะใส่ยูเรียเพียวๆไปก่อน นะครับสิบถึงสิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับอันนี้ใส่ใส่ไปก่อนนะครับแล้วมาใส่ในช่วงสามสิบห้าวันสามสิบห้าวันเนี่ยจะเป็นเอาเอาสูตรผสมก็คือสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า สองลูกนะครับแล้วก็ปุ๋ยยูเรียหนึ่งลูกสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งลูกสามลูกเนี่ย ถามว่าหว่านในกี่ไร่นะครับเจ็ดไร่นะครับประมาณเจ็ดไร่ได้นะครับไม่ไม่ถึงสิบไร่นะถ้าสิบไร่ต้องเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับก็อ่าเอาง่ายๆคือยูเรียสองลูกสูตรสองลูกเป็นสี่ลูกสี่ลูกเนี่ยสิบไร่ ได้นะครับสี่ลูกเนี่ยสิบไร่ได้ในช่วงสามสิบห้าวันนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงแรกอย่างที่ต้อมบอกก็คือเราอ่อยเอาสิบถึงสิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่แล้วก็อ่อยเอา นะครับแล้วมาใส่อีกทีในช่วงข้าวตั้งท้องข้าวตั้งท้องเนี่ยอยากจะให้เน้นเน้นตัวกลางกับตัวท้ายอ่าไม่ว่าจะเป็น อ่าเพียวๆนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบนะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ห้า ยี่สิบ พวกเนี้ยสามารถใส่เพียวๆได้นะครับหรือจะมาบวกอ่าศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ไปก็ได้ครับอย่างเช่น อ่าสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สองลูกนะครับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่งลูกนะครับเจ็ดไร่ถึงสิบไร่อย่างนี้ได้ครับ หรือจะเอาตัวอ่าสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับหรือสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ยบวกกับสิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามต้อมนะที่เคยใส่มานะครับก็คือ อ่าเอาตัวยี่สิบแปด ยี่สิบเนี่ยบวกกับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ได้นะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ยบวกกับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ได้นะครับแล้วค่อนข้างที่จะดีนะครับหรือหรือกังวลว่าเอ๊ะผมเคยใส่ยูเรียเยอะแล้วพอมาใส่แบบนี้มันจะมียูเรียไหมมีครับก็ตัวหน้าไงครับ มีตัวหน้าอยู่นะครับคือปุ๋ยที่แบบไม่ต้องมาผสมนะครับใส่แบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นปุ๋ยที่ว่าอ่าใส่นั่นกิโลเท่าไหร่นี้มาผสมอันนี้อันนี้อันนั้นก็อ่าไปดูไล่ดูคลิปได้ต้อมเคยทำคลิปไว้ นะครับ ก็เป็นสูตรที่แนะนำกันนะครับ คือข้าวร้อยวัน ไม่ว่าจะเป็นร้อยวันนะครับ หรือข้าวร้อยยี่สิบวันใส่ได้เหมือนเหมือนกันทุกสูตรนะครับ เหมือนกันทุกสูตรไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวใส่ได้ครับ อันนี้คือการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยอยู่ที่เจ้าของนาเลย จะใส่มากใส่น้อยนะครับ อยู่ที่อ่าเทคนิคการใส่ถามว่ามันคงตัวไหมที่เราใส่ปุ๋ยสมมุติ สิบไร่เราเคยใส่สามลูกเอ้ยสี่ลูก แล้วเราลดมาเหลือสามลูกได้ไหมได้ครับ มันอยู่ที่เจ้าของนา แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะอ่าเขียวหรือการเจริญเติบโตเนี่ย มันอยู่กับการใส่ปุ๋ยหนึ่งอย่างสองอยู่ที่ระดับน้ำนะครับ ถ้าระดับน้ำเยอะจนเกินไป เราใส่ปุ๋ยน้อย ปรับน้อยลงมานะครับ มันก็จะเจือจางทำให้ข้าวได้กินปุ๋ยได้น้อยลงมาอีก นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ก็เห็นพี่ๆได้สอบถามเข้ามานะครับ รอบหนึ่งรอบสองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เพราะว่าต้อมทำคลิปค่อนข้างที่จะเยอะในการใส่ปุ๋ยนะครับยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอ่าเคมีนะครับ หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก